ไปเพื่อนๆเราจะพาไปไหว้หอพระพุทธพนมรุ้งนะครับ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปไหว้กัน เอาถอดรองเท้าตัวนี้ดีกว่านะครับ โอ้มีคนเข้ามาขอสักการะตรงนี้เยอะมากนะครับ พระท่านบอกว่ามีคนเข้ามาสักการะตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ ขอลูกขอกราบขอพรนะครับผมเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเนาะนะครับ สาธุข้าพเจ้านายองอาจต่างธรรมได้มาเยี่ยมชมได้มากราบไหว้สักการะบูชาที่เขาพนมรุ้งลูกมาขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้สาธุประทานพรให้ลูกด้วยเถิดสิ่งดีๆรวยรอดปลอดภัยสาธุขอให้ลูกประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์สาธุเพื่อนพามากราบไหว้กันนะครับ